คนเกิดเดือนมกราเข้ากันได้ดีกับคนเกิดเดือนอะไร ถ้าคุณชอบเรื่องความสัมพันธ์ตามหลักโหราศาสตร์กดติดตามช่องนี้ไว้ก่อนเลยนะคะ คนเกิดเดือนมกราเนี่ยตามหลักโหราศาสตร์จีนจะเรียกว่าเกิดเดือนฉลู ฉลูเนี่ยก็ให้นึกถึงวัวนะ ก็คือจะเป็นคนที่ชอบทำลงมือทำเก่งมากๆที่สุดใน สิบสอง นักกษัตริย์เลยนะ ก็คือจะเป็นคนอึดถึกทนทำอะไรได้ทุกอย่างสั่งอะไรมาทำได้หมด แต่ว่าไม่ค่อยชอบคิด ก็คือถ้าอยากให้เขาทำอะไรก็สั่งมาให้ละเอียดนะ เขาจะทำได้ทุกอย่างเลย ด้วยความที่ฉลูไม่ชอบคิดเนี่ยแหละ เขาก็เลยอยากได้คู่ซี้ให้เป็นคนช่วยเขาคิด เพื่อที่เขาจะได้ลงมือทำอย่างเต็มที่ แล้วคนที่คิดวิเคราะห์เก่งอย่างลึกซึ้ง ก็คือนักกษัตริย์ชวดนั่นเอง ซึ่งคนชวดเนี่ยก็จะเป็นคนที่เกิดเดือนธันวาคมนะคะ คนชวดเนี่ยจะเป็นคนที่คิดเก่ง วิเคราะห์อะไรเชิงลึก ลึกซึ้งข้อมูลละเอียดจินตนาการเก่ง มักจะเป็นคนที่วิเคราะห์อะไรแบบลึกมากๆ ทำงานเกี่ยวกับวิจัยอะไรอย่างเงี้ย เกี่ยวกับข้อมูลนี้ก็ค่อนข้างเก่งมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นคนค่อนข้างเก็บตัวด้วย ก็คือคิดอย่างเดียวเลย ไม่ค่อยลงมือทำ ไม่ค่อยออกหน้าบ้าน คือจะอยู่หลังบ้านอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นเขาอยู่กับคนฉลูที่เกิดเดือนมกราเนี่ย จะซีปึกเข้ากันดีมาก ชวนว่าคิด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 ให้ทุกอย่างเลย ฉลูก็เอาลงมือทำสบายมากอย่างนี้นะ ไม่ต้องคิด นี่เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ สองคนนี้จะเป็นเพื่อนซีกันไปตลอดยาวนานมากๆเลยนะคะ แล้วถ้าคุณอยากรู้ว่าคู่ซีของคุณเนี่ยเป็นคนเดือนไหน ให้พิมพ์เดือนเกิดของคุณมาได้เลยค่ะ